อยาก
เขินอ่ะ
รู้หรือเปล่า ว่าฉันรู้สึกเหงาเมื่อไร ก็ไม่ได้บ่อย
เขินนะไม่ได้ ใส่หลายปีมากอ่ะ
มากมาย แค่ตอนที่ไม่มีเธอ อยากจะ
ยืนโชว์เลยเหรอ โอเคอ่ะยืนโชว์ยืนโชว์
ยิ่งคิดถึงเธอ
เขินอ่ะ
เท่าไร
ไม่ได้ใส่หลายปีแล้วมันก็เขินนะ
ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอและทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว และ ยิ่งแน่ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว
กระโปรงตัวนี้ใส่ได้แล้วน่าจะเอว
ไม่ใช่ความเงียบงัน แต่มันคือทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
23หรือ 24 นี่แหละ เขินอ่ะเอาจริงเขินนะ โหย น่ารักกว่าเมื่อก่อน
อยากจะ
ใช่ ถ้าเจอตอนเรียนจีบเลย
ยิ่งคิดถึงเธอ
จริงเหรอ
เท่าไร
แต่ว่าตอนเรียนก็แบบไม่ค่อยมีคนจีบแซนดี้นะ
ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว
เรียนปีอะไรคะ วันนี้ขอเป็นปี 2ได้ไหมอะ
และ ยิ่งแน่ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่น
น่ารักจุงขอบคุณครับต้องหนึ่งเพลงแล้วไหม
ไหว
ต้องแถมอีกหนึ่งเพลงไหม
ไม่ใช่ความเงียบงันแต่
แถมหนึ่งเพลงนะคะพี่ค่ะ
มันคือทุกครั้ง
ให้พี่เฮนรี่อุตส่าห์พี่เฮนรี่สนับสนุนเรานะคะซันนี่ก็จะต้องแถมสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วแหละ
ที่คิดถึง
น่ารักใช่ไหมล่ะ หุ่นดีใช่ไหมคะ แต่ว่าขาตรงนี้ซันนี่ช้ำแต่ว่ามันไม่เห็นหรอก พอได้อยู่ มา หมุนตัวเลยเหรอไม่เอาเขิน เขินไม่เอา ผอมลง ผอมลงแล้วเหรอใช่ผอมลงเดี๋ยวจะต้องผอมกว่านี้ อยากจะ พี่ขอภาพ ขอภาพ ไม่เห็นกระโปรงยาวๆ อันนี้น่าจะสั้นสุดแล้วมั้งหนูว่านะพี่เชิญสวัสดีค่ะไปครับ โป๊ยเนี่ย <laughs> โป๊ยเนี่ย มองไม่เห็นด้วย แถมเพลงแถมค่ะ ตั้งเพลงน่ารักน่ารักอ่ะน่ารัก น่ารักมากเชียร์กระโปรง ไม่โป๊กระโปรงยาวปิดเลยใช่ใช่ <laughs> เขินว่ะเขินนะขอบคุณนะขอบคุณเช่นกันครับที่พี่ให้เขาให้พี่ๆได้เห็นชุด นักศึกษาครับผมเพราะว่าแซนดี้ไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษามานานมากเพราะว่าเขินด้วยแหละแล้วมันใส่ไม่ได้เพราะว่า หนูอ้วนช่วงนึงอ่ะหนูอ้วนมาก อันนี้ใส่ไม่ได้เลยนะแต่อันนี้ใส่ได้แหละถือว่าโอเคน่ารักมากๆเต็ม10ให้100อันนี้ ต้องแถมเพลงแล้วแหละแบบเนี้ย พูดดีขนาดเนี้ย เดี๋ยวคนของใจไป เอาเพลงน่ารักน่ารักนะพี่ๆเนาะ เพลงอะไรดี เข้ามา น้องบอก ปีสาม <laughs> ปีสามฉันนี่อยู่ปีสามอ่ะให้หนูอยู่ปีสามใช่ไหมโอเคได้จัดไป หนูขา แอป <laughs> แอปเป็นรุ่นน้องได้ไหม ปีหนึ่งได้ไหมคะ ปีหนึ่งได้ไหม คนของใจ ฉันนี่เปิดเพลงนี้ให้ฟัง ยินดีกับ12คนในวันนี้ด้วยครับใช่นานมาก ยินดีด้วยครับพี่รอนะได้เลยครับ
มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะถูกในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแกล้งทุกอย่างมันเป็นคู่จิ้นเล่นกันจนชินเลยมีคนนินทา
หาดูยากครับ <laughs> ใช่
มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว
บาย
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันอยากได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนต
โอ๊ยเขิน
เซมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ เขาบอกซันนี่ใส่ครั้งแรกเลยเหรอ ใช่ครับในนี้ค่ะ หนูไม่ได้ใส่มา3 4 5 ปี3 ปี4 ปีมั้ง นานมากๆแล้วอ่ะ ตั้งแต่รูปล่าสุดของพี่ดน
มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตา
นานมากเลยนะพี่ดนเนาะ นานอ่ะ เรียน เรียนมาไหนดี ขอมากรุงเทพได้ไหม
แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว
ซันนี่อยากเรียนมากรุงเทพ ใช่ใช่
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
จะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคน
น่าจะ 2-3 ปีแล้วที่ไม่ได้ใส่
ดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ
พอแล้วหนูเขิน <laughs> แซนนี่เขินพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อยากไปแอปเรียนอีกรอบเลยอ่ะ จริงๆฉันนี่อยากไปแอปเรียนอีกรอบเลย ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะคะ <laughs>